ผมจะเขาจะแปลกตาคุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมา บ้านหลังหนึ่งครับ อยู่แถวๆหนองจอกนี่เองนะครับอยู่หนองจอกของกทม ตรงนี้เป็นฟาร์มนะฮะเอ่อไม่ใช่ฟาร์มดักไม่ใช่ฟาร์มสุกอะไรครับที่นี่เป็นฟาร์มเลี้ยง หงส์ครับผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมาพบคนนี้ดีกว่าพี่ชาสวัสดีครับพี่ชาครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่าพี่แชร์นะครับแนะนำรู้จักครับ เป็นเจ้าของฟาร์มหงส์ใช่ไหมฮะแล้วจริงๆเรานี่คือเป็นฟาร์มหงส์อย่างเดียว
ฟาร์มมันมีสัตว์หลายอย่างด้วยนะมีหงส์ด้วยมีนกด้วย มีเป็ดด้วยครับ
ส่วนใหญ่คือฟาร์มสัตว์ปีกพูดง่าย
ครับสัตว์ปีกครับ
เอ่อชื่อฟาร์มอะไรนะฮะ
ลำไทรฟาร์มครับ
ลำไทรฟาร์มครับอ่าเอาจริงๆแต่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคือหลักๆคือเลี้ยงนกและเลี้ยง
อ่าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปีกส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ปีกนะมีตระกูลหงส์ตระกูลนก
หงส์ อืม
สวยงามตระกูลเป็ดสวยงามมีอยู่สามสามตระกูลหลักๆนี่นะครับ
อืม ทำมากี่ปีแล้วฮะพี่ชาฮะ
โอ้ทำมาเนอะ ตั้งแต่ จำเป็นหนุ่มๆมาแล้วนะ
เกินยี่สิบปีผมว่านะ
ว่าว่า
ครับ
หงส์เนี่ยเลี้ยงมามายี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
ครับ
เฉพาะหงส์นะส่วนสายเป็ดอื่นเนี่ย มีเป็ดสวยงามมีไก่มีนกมีอะไรมาเลี้ยงเลี้ยงมาก่อนหน้า
อืม
พอมาเห็นหงส์ก็เลยชอบก็เลยหามาเลี้ยงครับ
หมดเนี่ยเป็นสัตว์ปีกที่สลับเอาไว้โชว์ไปสวยงามไม่ได้มีบริโภคถูกไหม
ครับ
อืม
เพราะสัตว์สวยงามเนี่ย จะไว้กินไว้อะไรเนี่ยมันกินไม่ได้กินได้แต่ราคามันเกินเกินไป
นั่นแหละสิฮะ
อ่า
หงส์ขาวหงส์ดำ
โอ้มีหลายเยอะกว่านั้น
มีหงส์อะไรนะหงส์แดงหงส์แดงหงส์แดง
มีหงส์เยอะเยอะกันมีหงส์ขาวสีขาวแล้วมีหงส์ดำแล้วก็มีตัวขาวคอดำ
ครับ
แล้วมีหงส์ขาวเนี่ยแตกออกไปอีกตั้งหลายชนิด
ครับ
หงส์ขาวปากแดงตีนแดงปากดำตีนดำเอ่อเป็นตัว ไหลย่อยออกมาอีกหลายหลายสายพันธุ์
อืมเอ่อหงส์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเอ่อมีไหมเป็นสัตว์พื้นเมืองในเมืองไทยไหม
ไม่ใช่สัตว์ต่างประเทศทั้งยุโรปเขามีแต่เมืองไทยเนี่ยไม่มีเลย
ครับ อืมแปลว่า
ตอนที่ผมเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยแทบจะไม่มีในเมืองไทยกี่ตัวเลยครับ
แปลว่าหงส์ในเมืองไทยไปนำเข้าทั้งหมดถูกไหม แต่ว่ามาอะไรขยายพันธุ์ในเมืองไทยมีได้ไหม
ได้ครับ
อืม
ขยายได้ กว่าจะขยายได้มันก็ใช้เวลาเพราะพวกนี้มันค่อนหาค่อนข้างยาก สัตว์ต่างๆนี่ที่เคยสัมผัสมาเนี่ยนะครับถ้าหากว่า มันขยายพันธุ์ได้ยากยากช้าๆเนี่ยราคาจะอยู่ได้นาน
ครับ
ถ้าหากว่าขยายพันธุ์ได้เร็วนู่นคนนี้ก็ทำได้นี่
ราคาตกเลย
ราคาเหลือ เอาอย่างยากๆกันดี
อืมครับ
ใครมี ความคิดความฝีไม้ลายมือดีๆก็ก็ก็อยู่ได้นานครับ
หงส์ที่พี่แชร์เอามาเนี่ยมาจากประเทศอะไรครับ
เอามาจากเนเธอร์แลนด์ครับ
อืมเอ่อเอามาเนี่ยคืออายุประมาณเท่าไหร่ที่เรามาเนี่ย
อ๋ออายุส่วนใหญ่จะอายุเป็นหนุ่มสาวเอามาเพราะว่าทางโน้นเขาไม่ส่ง ไม่ส่งของเด็กเข้ามาเพราะว่าอันตรายใช้เวลาบินนานหลายชั่วโมงครับ
อืม หนุ่มสาวนี่มีอายุไหมมันไหมฮะ
เพราะอายุเนี่ยประมาณสัก ปีขึ้นฮะ
ปีขึ้นและอายุหงส์มันมีอายุกี่ปี
อายุของที่เราสัมผัสดูนะสิบปีกว่าเยอะ
สิบถึงสิบเท่าไหร่
อายุไขนะสิบปี
อายุไขอายุไขมันนะ
สิบปีกว่าเยอะครับ
อ่าหงส์เลี้ยงยากไหมครับ
อืม เอ่อตอนแรกเนี่ยยากครับ เพราะไม่เคยสัมผัสแล้วก็จะหาความรู้จากตรงไหนก็ไม่มี
หรือพี่ชายอยากอยากอยู่อยู่อยากเลี้ยงหงส์ขึ้นมาก็ติดต่อหาหงส์มาปุ๊บ
เอ้
แล้วไม่ได้แบบศึกษาเลยเหรอว่าแบบ
ครับ ไม่ได้เลยผมไม่ชอบ
เออ
ผมไม่ชอบแต่ถ้าอยากได้อะไร ต้องหามาให้ได้หามาแล้วก็มาหาข้อมูลเอาเอง
เอามาก่อนอ่า โอ้ก็ยากเหมือนกันนะเพราะตอนแรกก็ไม่มีเอ้ยเราไม่มีความรู้อยู่แล้ว
อืม ตอนนี้เรามีความรู้พื้นฐานในการเลี้ยงสัตว์มานานแล้วแต่ว่า
อ๋อครับ
สัตว์ต่างประเทศกับสัตว์เมืองไทยเนี่ยมันบางทีบางอย่างนะมันจะเอาแบบกันไม่ได้
อืมใช่
เลียนแบบไม่ได้
หงส์เนี่ยมาจากเนเธอร์แลนด์อากาศก็เย็นนะมาอยู่เมืองไทยอากาศก็ร้อนกินอะไรก็ยังไม่รู้เลย
อืม อืมอืม ยิ่งไม่รู้เห็นไหมตอนนี้เวลาเราเอามาเนี่ย เราก็ต้อง ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นแหละถ้าของไม่เคยเลี้ยงนะ เราผมจะตั้งอาหารไว้หลายๆจุดอาหารแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่ละจุดเนี่ย
ครับแล้วพี่จะยกตัวอย่างไหมครับว่า
แล้วก็ เช่นผมเอาแหนให้นะแหนมีข้าวเปลือกมีอาหารไก่มีแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยปรับเปลี่ยน
ไม่มีเนื้อสัตว์หงส์ไม่กินสัตว์
ไม่กินเนื้อสัตว์เพราะว่าผมเทียบจาก
อ่า ไม่กินปลาไม่อะไรเลย
ผมเทียบจากห่านห่านเนี่ยจะไม่กินปลา
อืมเขาหน้าหงส์ก็ไม่กินปลาใช่ไหมก็กินแบบ
ลักษณะตัวเท่ากันแต่ว่าทรงคล้ายๆกันแต่ว่า
ครับ
จะไปเทียบไปตรงนั้น แต่เทียบได้เป็นบางเรื่องกับห่านแต่เอาจริงแล้วเนี่ย เทียบกันไม่ได้เลยคนละพฤติกรรม
และเอาห้าหกอย่างมาวางแล้วให้มัน
เออแล้วก็มัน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 อยากกินอะไร
ลองดู
พอว่างๆแล้วก็เดินไปดูที่อะไรมันยุบไปมั่งที่เราให้ไว้เนี่ย
อืม
ถาดไหนยุบไปมั่ง ที่อะไร พอรู้ว่าชอบกินอย่างนั้นแล้วก็เลิกอย่างนี้เอาอย่างนี้ให้เขาก่อน ที่เขากินเขามาอยู่ใหม่เนี่ยก็จะต้องการ ให้เขามีชีวิตไว้ก่อน
อืมเอ่อมันต้องมีกรงมีอะไรให้มันไหมหงส์อ่ะ
นี่ครับ ผมจะต้องทำที่ลงน้ำให้เขา
ต้องทำที่โรงน้ำอ่า
ลงน้ำลงน้ำต้องกั้นตะข่ายเพราะว่าสระผมใหญ่เนี่ย กับบริเวณเขาอยู่ที่แคบๆก่อน
ครับ
เวลาเขา จะขึ้นบกมันมีทางเขาขึ้นได้ง่าย
อือฮึ
เวลาจะลงน้ำให้เขาลงได้ง่าย
ครับ
และมีอาหารอยู่ใกล้ๆระหว่างน้ำกับบก
อืม
เมื่อเขาหิวเขาจะได้กินแล้วก็ที่แคบๆเขาหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเขาก็เจออาหารถ้าไปปล่อยเลย ไปบอกเขาว่าเฮ้ยตอนเที่ยงเที่ยงเองมากินอาหารตรงนี้นะมันไม่รู้ ก็ต้องต้องบริการเขาอย่างนั้น
อ่า อืมอืมแปลว่าเราเราสื่อสารไม่รู้เรื่องหรอกหรือมันเรียนรู้พฤติกรรมเออเขาสอนไม่ได้หรอกหงหงเนี่ย
ครับ อืมอืม แล้วก็ฝึกได้
ฝึกได้
ฝึกได้ฝึกคือความหมายความว่ามันมาเปรียวมาให้ฝึกให้เชื่องมันจะฝึกได้
ฝึกให้ทำอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่ฝึกให้ให้เขาเชื่องกับเราอะนะ
อ๋อครับ
เออ เช่น เอาอาหารไปตั้งไว้ชายน้ำตรงนี้ เวลาให้เขากินจนเคยชินก่อน แล้วก็เราอย่าไปอยู่รามเพราะมันยังกลัวเรา
อืม
พอเวลาให้เขากินอาหารเนี่ย เวลามันกินแล้ว เราก็เดินไปดูออกกิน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 หมดแล้วนะ แต่นี่พอได้เวลาเนี่ยผมจะให้สองมื้อเช้ากับเย็น เวลา เย็นไปดูมันก็ จะมากินที่เราเนี่ยเราก็ให้มันกิน พอผลได้เห็นคนแล้วมันจะมาแล้ว มันจะมากินอาหารแล้ว แล้วก็ให้เขาหน่อยเดียว
อันนั้นเวลาไอเนี่ยเพาะพันธุ์ยากไหม
เออเพาะพันธุ์ยากยากกว่าอย่างอื่นยากอาหาร และหงส์เนี่ยต้องผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งจับคู่กัน
คู่เดียวเลย
จับคู่กันแล้วเขาจะไม่เขาก็จะไม่มีกิ๊กที่ไหนแล้ว
อือหือรักเดียวใจเดียวมากโอ้โห
เอ อไม่มีกิ๊กแล้ว
ครับ
ก็เวลาสมมุติว่าเขาจะไข่เนี่ยเขาจะไปทำรังบนบก
ครับ
เขาก็ไข่ไข่ไข่จนกระทั่งได้หกฟองเขาก็ฟักหกไข่
ครับ
ตัวผู้ก็คอยกัดคอยคอยคุ้มกันให้คุ้มกันให้
กัน อ่า
แต่เวลาฟักไข่เนี่ยตัวเมียฟักไข่ ตัวผู้เขาจะมาเปลี่ยนเวรฟักไข่ ตัวเมียก็ออกจากที่รังก็ไปไปหาอะไรกิน
คือคือจะไม่ปล่อยให้ใครอยู่เฉยๆนะอ่าแบบ
จะไม่ปล่อย เขาจะไม่ทิ้งไข่
โอ้ห่วงมากพูดต้องห่วงมากนะ
ห่วงเนี่ยจะมี หรือขณะที่ตัวผู้หรือตัวเมียฟักไข่อยู่ตัวเดียวเนี่ย จะมีหมามีคนมีอะไรศัตรูมาจีรังเขาเนี่ยโอ้โหไอ้ตัวหนึ่ง
ต่อสู้เลยแบบว่าอะไรเขาเรียกนะมันอ่า
เออแล้วก็ไอ้ตัวเนี่ยมันจะร้องไอ้ตัวที่ฟักไข่ร้องเรียก
ครับ
ไอ้ตัวนู้นมาบึงมาเลยมาคุ้มกันมาขึ้นอยู่ตรงหวงหวงไข่ให้
มันจะมาทำอะไรเราบ้างถ้าเราไปใกล้ๆมัน
โอ้ยจิกเลยจิกด้วยตีด้วยถ้าหงนะ ต่างคนต่างออกมาช่วยช่วยกันดูแลหวงหวง
อืมแล้วสมมติออกฟักไข่เป็นไฟหกฟองเนี่ยหกฟองเนี่ยฟักเป็นตัวหมดไหม
อืม ไม่แน่เสมอไป
มีตายบ้างแล้วนะใช่ไหม
ไม่ใช่ ผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนตรวจเชื้อเชื้อสัตว์เชื้อไข่เก่ง นกเชื้อนกเชื้อเป็ดเชื้อไข่ตรวจตรวจเชื้อก่อน
ครับ
แล้วก็พอมันฟักได้สัก อาทิตย์ผมจะตรวจเชื้อ ใบไหนถ้าไม่มีก็เอาออกได้เลย
อืม
ฟักถ้าตรวจเชื้อแล้วเนี่ย ถ้าเชื้อไม่มีเนี่ยฟักยังไงยังไงก็ไม่เกิด
ไม่เป็นตัว
ไม่เกิด แล้วก็เชื้อเนี่ยต้องตรวจถึงสามครั้ง
ครับ
ถ้าเราอยากจะตรวจนะ ครั้งแรกดูสายเลือดมีไหมอ่ามีโอเคครั้งที่สอง ต้องไปตรวจใกล้จะเกิดอีกทีอ๋อนี่ตายโคมมีตัวแล้วออกไม่ได้
อืม
เนี่ย แล้วก็เวลาตรวจเนี่ย แม่เขาดุหน้าดูเลย
เขาไม่ห่วง
ผมก็เลย ต้องใช้วิธีสองคนอีกคน
การ
หาไม้กันไว้ คนก็ตรวจ
แต่มันรู้แล้วว่าเราไม่ได้ทำไปไข่ไปหรอกแค่
อ่าแต่มันหวงอ่ะมันหวงเคยแล้วตีไปคนเดียวหยิบไข่มาตีมือแตก
อ่า
ตีตีมือก็เจ็บไข่ก็เสียไข่ก็แตกเสีย
อืม ครับ เอ่อหงส์อ่ะเอ่อราคาหงส์เป็นไง
โอ้หงเนี่ย
ซื้อขายกันยังไง
หงเนี่ยนะตอนเนี้ยเขาอยู่ค่อยวันค่อยราคาสูงขึ้นไปเพราะตลาดต้องการเยอะ
ครับ
เฮ้ยการเยอะก่อนๆผมขายลูกตัวละไม่กี่ กี่พันเลยเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นกว่าตัวนึงลูกลูกเจี๊ยบนะ
ลูกเจี๊ยบของหงส์เนี่ยนะ
เออตัวละหมื่นกว่า
อืม
ก่อนๆขายหลักพันเอง
เมื่อก่อนหลักพันตอนนี้ขยับไปหลักหมื่น
อืม
เอ่อถ้าตัวเต็มวัยอะตัวโตโตที่เราซื้อมา
ตัวตัวอย่างกับพ่อแม่อย่างเงี้ยนกใหญ่ได้เนี่ยคู่หกเจ็ดหมื่นเนี่ย คู่หนึ่งก่อนๆผมขายยังถูกอยู่ คนยังไม่ค่อยนิยมแต่เราก็ขายแบบ
ครับแต่ตอนนี้คนเริ่มให้ความสนใจแล้วว่ามันเป็น มันเป็นสัตว์ที่ชั้นสูง <laughs> อย่างนั้นนะฮะ
มีคนเขาเชื่ออย่างนั้นแต่ผมก็ผมไม่นิยมนะ ว่าสัตว์ทุกอย่างแต่อะไรใครชอบอะไรก็
ขาย <laughs> เอามาเลี้ยงแล้วก็ขายฮะเราเป็นธุรกิจ
เออครับ
เอ่อหงส์ไอ้ที่แบบแต่ละแบบอะอะไรแพงสุดหงส์อะไรรุ่นรุ่นไหนแพงสุด
รุ่นขาวคอดำ
รุ่นขาวคอดำนะฮะคุณผู้ชมครับตัวละ จะแสนแล้วมั้งผมว่า
ตอนนี้ คู่ละแสนกว่าครับ
คู่คู่ละแสนอ๋อครับ
แสนกว่าแสนกว่า
อ๋อเราขายเป็นคู่อยู่เลยเนี่ยใช่ไหมฮะคู่
ตัวก็ขาย
แต่ว่าหลักๆคือคู่ละแสนก็ตัวละประมาณห้าหมื่น
คนส่วนใหญ่จะซื้อเป็นคู่
ครับ
ไปอยู่ไปอยู่มาตัวหนึ่งตัวใดตายเขาก็มีเศษอยู่หนึ่งก็ต้องไปหาให้เขามาเข้าคู่กันได้
เพราะมันอยู่ตัวเดียวไม่ได้
อยู่นะได้ก็ทำอะไรไม่ได้
อ๋อคือเลี้ยงตัวเดียวก็ได้แต่ว่ามันก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไร
เออมันก็จะเอาเอาไข่เอาลูกเอาอะไรไม่ได้
อืมคือเราก็ยังก็ต้องหาเป็นคู่แหละ
ให้คู่เขาจับคู่เขาเขาก็มีความสุขนะ เลี้ยงของเนี่ยไม่ใช่ว่าเลี้ยงตัวเดียวแล้วก็สบายใจเรานะต้องจะเห็นใจเขาด้วยนะ
เอ่อ หงส์เนี่ยมันมีบอกอะไรนะ เชื้อเชื้อไหมแบบมีโรคอะไรไหมที่ต้องดูแลต้องแบบประคบประหงมไหมว่ามันเหมือนกับเป็นสัตว์ชั้นสูงอ่ะมันมีโรคไหมมันต้องสะอาดไหม
คือหงเนี่ยหงเนี่ยตอนเด็กเนี่ย ก็ดูแลค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับเราเนี่ย เลี้ยงเด็กกับเลี้ยงผู้ใหญ่
ครับ
เลี้ยงเด็กเนี่ยเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ใครสนวัดว่า
อ๋อ
ตามเราเนี่ยภูมิ
ภูมิยังไม่ค่อยมีอ่า อ่า
แต่คนเป็นผู้ใหญ่นะกับผู้ใหญ่ก็โรคภัยไม่ค่อยมีตัวนี้หงเนี่ยมันเป็นสัตว์ตระกูลสัตว์ป่า
ครับ
ภูมิต้านทานเขาแข็งแรงกว่าสัตว์บ้าน
อืม
ตอนนี้เวลามันป่วยจริงๆเนี่ยแทบไม่แสดงอาการเลยอยู่ๆก็น็อกไปเฉยๆก็มี
อ่าฮะ อืม
เพราะเรามันมันมันแข็งแรง กว่ากว่าเราจะรู้ก็ไปเลย
ครับ เอ่อนอกจากหงส์แล้วเนี่ยเอ่อพวกนกสวยงามอ่าผมขอความรู้เลยนะฮะว่าผมพิชาเนี่ยเอ่อไอ้นกสวยงามเนี่ยหลักๆเราเราเนี่ยเลี้ยงนกอะไรฮะ
นกสวยงาม อืม ตอนเนี้ยผมเลี้ยงมาหลากหลายตอนเนี้ยมาเลี้ยงอยู่แค่นกแก้วริงเน็กอย่างเดียว
ครับ
ก็ราคาก็สูงไป
ตัวละเท่าไหร่เนี่ยราคาสูงเนี่ย
โอ้ตัวอยู่หลายหมื่นนะ
โอ้โห เอ่อนกแก้วอะไรนะฮะ
ริงเน็ก
ลิงเน็ก
ตอนนี้ว่านกเนี่ย ราคา ไม่เท่ากัน
ครับ
คนเขาเขาเล่นสีนกสวยงามเล่นสีสีนี่ตัวละหมื่นมีสีนี่ดันไปตัวห้าหมื่นก็มี
อื
ตัวละเป็นแสนก็มีแต่ผมเนี่ยผมไม่มีไม่ถึงแค่นั้นเลยเพราะมือใหม่เนี่ย
ม
ต้องมือเซียนๆอย่างเก่าเขาถึงผสมได้หลายสี
อืม
ของหายาก
คืออย่างสไตล์พี่แชร์นะครับคืออย่างเงี้ยฮะไม่ใช่คุยกันก่อนว่ารู้สึกว่าพี่แชร์ไม่ได้แบบว่าอ่าจะมี pre-order อะไรนะแบบว่าอยากจะได้นกอะไรแล้วแล้วเราสั่งไม่ใช่แต่พี่แชร์จะเป็นลักษณะที่ว่า เขาเนี่ยอยากจะเลี้ยงอะไรอยากนกเลี้ยงนกสีไหนอะไรยังไงแกก็จะเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงและ ถึงเอามาเอ่อเผยแพร่ให้คนอยากได้ดูใครอยากซื้อก็มาซื้อใช่ไหมฮะไม่ได้แบบ ผมอยากได้นกสีนี้สีนี้มาสั่งกับพี่แชร์ ไม่มีอ่ะ ก็เอ่อ นกแก้วเอ่อมันเลี้ยงยากไหม อายุมันเท่าไหร่
เออนกแก้วเนี่ย ถามว่าเลี้ยงยากไหมนกทั้งหลายเนี่ยเลี้ยงไม่ยากแต่เลี้ยงเพื่อจะให้ได้ลูกจะเลี้ยงค่อนข้างยาก
ครับ
ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็แย่
อืม
แต่นี่ว่าผมเนี่ยนะ เลี้ยงหงส์เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าแรก ก็ก็ได้ก็ว่าได้นะ
ครับ
ผมก็ไม่มีข้อมูล ในการเลี้ยงอ่ะไม่มีข้อมูลนะ ถ้าหากว่า คนมาซื้อผมก็ข้อมูลเท่าที่ผมประสบการณ์มาแต่นี่ผมก็ยังบอกกับ
ครับ
คนที่ซื้อไปเนี่ยบอกว่าคุณน่ะดีนะ คุณน่ะซื้อหงส์ผมไป ได้ข้อมูลจากผมไปด้วย
อืม
ผมซื้อหงส์มาก่อนผมได้หงส์มาอย่างเดียว
ที่เหลือผมเรียนรู้เองหมดเลย <laughs> วิชาวิชาเรียนพักรักจำอย่างเดียวเลยฮะ จากประสบการณ์ล้วนๆครับก็อีกรูปแบบหนึงนะครับของพี่แชร์นะครับก็จากเดิมที่เอ่อเป็นชาวนาเนาะนะครับแล้วก็ทำงานรับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งก็ผันตัวเองมาเป็น
ครับ
เอ่อเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มสัตว์ปีกนะครับจากใช้ พื้นที่ของตัวเองที่เป็นที่ที่นาของพี่พี่แชร์ใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มจาก เอ่อคิดก่อนถูกไหมว่าอยากทำอะไรชอบอะไร เดิมทีเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์
ครับชอบเลี้ยงสัตว์มาแต่เด็กเลย
อืม
มีเป็ดมีไก่มีนกมีวัวควายอะไรเนี่ย
อ่าคือสัตว์บริโภคบ้างอะไรบ้างอ่าครับ
อ่า พอมาคิดดูแล้วเนี่ยสัตว์ประเภทนี้ไปมองบ้านใครใครก็มี
อ๋อใช่
ก็มีความคิดแตกต่างว่าเลี้ยงแหกออกจากชาวบ้านดีกว่าอย่าไปเลี้ยงให้ผลกันเหมือนกับชาวบ้านก็เลี้ยงเลย
อ่าใช่เพราะสิบหลังเนี่ยก็เลี้ยงเหมือนกันหมดเลยอ่าขายก็ราคาตก
เออครับก็เลยมีแนวคิดว่าหาของแปลกๆมาเลี้ยงดีกว่าสัตว์สวยงามนี่ไม่ยากเรียนผิดเรียนอะไรเนี่ยมันเราเรียนเอาเองอะนะ
อ่า ครับ
รักจำก็บ้างไปใครไปคุยฟังก็บางทีก็เอามาไปเห็นของใครก็เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เราก็มาดัดแปลงเราทำอะไรเนี่ย
อืม
แต่ว่ามัน มันได้ลุ้นนะผมชอบอย่างนั้นเลยเรามีความภูมิใจเหมือนกันว่าสัตว์ที่เป็นก็ไม่เลี้ยงเรามาเลี้ยงได้ลูกเออมันก็เป็นข้อ พิสูจน์เห็นว่าเราก็พอได้นะ
ก็จะ ครับสำหรับใครที่อยากจะได้ความรู้อยากได้ภาพอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ปีกสัตว์สวยงามนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ที่เพจลำไทรฟาร์มนะครับแล้วก็
อยู่เขตนั้นก็
ติดต่อไปนะครับหรือถ้าเกิดว่า อยากจะเห็นกับตาอยากจะมาเจอพี่แชร์อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อยากจะมาขอความรู้ข้อมูลหรือมาเยี่ยมกัน ก็สามารถมาที่นี่ครับแล้วก็ลอง เราติดตามที่ทางเพจดูว่าสถานที่มาเดินทางยังไงเดี๋ยวนี้เราเราสะดวกนะครับมี Google มีอะไรนะครับทางนี้ก็ยินดีต้อนรับสำหรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาชม
ครับยินดี ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณพี่แชร์มากนะครับเดี๋ยวขอขอไปชมนกสวยงามอะไรกันหน่อยแล้วกันนะครับ